ต่อเนื่องปี 2026 ผู้ขายต้องรู้และเตรียมตัว อะไรบ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราไปลองไปฟังกันดูแล้วกันเนาะว่าผมเอาอะไรมาเสริมให้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมไปเจอบทความนี้มานะครับจากเว็บไซต์ของการตลาดวันละตอนนะครับนี่ผมไม่ได้หามาเองนะผมไปเจอข้อมูลมาซึ่งเขาเก็บข้อมูลมาว่า 9 อันดับเทรนด์ขายของออนไลน์ 2026 ขายอะไรดีนะครับเขาก็สรุปมาให้จากการใช้นะครับเครื่องมือที่นะครับจับว่ามีการพูดถึงมีการค้นหา นะครับ ในโลกออนไลน์นะครับมีอะไรบ้างก็ผลิตภัณฑ์บำรุงผิว นะครับเขาบอกว่าเป็นหมวดขายดีอันดับหนึ่งของปี 2025 ของใช้ในบ้านนะครับพวกของจัดระเบียบของตกแต่งอาหารและเครื่องดื่มนะครับมือถือและอุปกรณ์เสริมเครื่องเขียนราคาย่อมเยานะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านนะครับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสินค้าแม่เหล็กและสินค้าสัตว์เลี้ยงนะครับคืออันนี้มันเป็นแค่แนวทางแต่ว่าถ้าเราจะขายเนี่ยมันต้องเข้าไปเจาะ นะครับเข้าไปเจาะนิดนึงว่าเฮ้ยในแต่ละหมวดเนี่ยตัวไหนที่มันพอจะทำกำไรได้คือเข้าใจมันเป็นเทรนด์สินค้าน่าขายแต่พอมันเป็นเทรนด์ทุกคนก็จะแห่เข้าไปยกตัวอย่างผมขายอยู่กลุ่มสินค้าสัตว์เลี้ยงถ้าผมบอกว่าโอ้โหสินค้าสัตว์เลี้ยงที่คุณจะนึกถึงคืออะไรอาหารแชมพู ถูกต้องไหมอาหารแมวอาหารสุนัขแชมพูอาหารเสริม คนก็จะแห่เข้าไปทำพวกนี้กันนะครับแต่ว่าพอเข้าแห่ไปปุ๊บ สิ่งที่มันเกิดคือการขายตัดราคาเราต้องหาจุดช่องว่างของตลาดตรงไหนที่ยังไม่มีการผลิตไม่มีการขายเป็นจุดเด่นของเรา มันถึงจะไปต่อได้แล้วเมื่อการแข่งขันมันสูงเนี่ยการตัดราคาก็จะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยเช็คด้วยนะครับก่อนที่จะเข้าไปลุยนะครับอันนี้คืออันหนึ่งนะไอ้เนาะ3ต่อเนื่องจากข้อที่2นะครับเรื่องของการจ่ายค่าโฆษณาผ่าน ad นะครับ ad โฆษณานะครับ การจ่ายเงินผ่าน ad โฆษณาขออภัยเพื่อเพิ่มยอดคนดูแต่ว่าการยิง ad ไม่ได้การันตียอดขายนะครับเป็นการเพิ่มยอดเข้าชมเท่านั้น ad ที่จ่ายไปมันไม่เท่ากับกำไร นะครับถ้าวันนี้เนี่ยคุณขายสินค้านะครับคุณจองพื้นที่คุณต้องจ่ายค่าโฆษณาคือในหนึ่งหน้าสินค้าเนี่ยมันจะมีแบบออร์แกนิกทุกคนดูนะมีทั้งแบบออร์แกนิกคือขึ้นโดยธรรมชาติตามการค้นหาและการจ่ายค่าโฆษณาซึ่งการจ่ายค่าโฆษณาเนี่ยเขาจะมีนะครับขึ้นให้เลยในรายการนั้นที่จ่ายค่าโฆษณาจะเป็นลูกลำโพงที่ผมวงไว้ซึ่งการวงไว้แบบนี้นั่นหมายความว่า คุณการันตีพื้นที่และให้ลูกค้าเห็นแต่มันไม่ได้การันตีว่าลูกค้าจะกด จาก หน้านี้บางทีลูกค้าไปดูไอออร์แกนิกถูกกว่าเขาก็ไปซื้ออันนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุด ที่ทำให้ร้านเนี่ยร้านค้าที่พยายามทุ่มงบประมาณในการจ่ายค่าโฆษณาเนี่ยต้องปวดหัวเพราะว่าบางทีสินค้าไปเหมือนกับที่มันขึ้นออร์แกนิกอ่ะซึ่งคนที่ขึ้นออร์แกนิกนะมันขึ้นมาจากอะไรขึ้นมาจาก มีลูกค้านะครับเข้ามากดดูเยอะและสะสมไว้ นะครับหรือจะมาจากให้ลูกค้ามาจากช่องทางอื่นเช่น Affiliate มาจากการปักตะกร้า นะครับเดี๋ยวเราจะพูดในหัวข้อถัดไปซึ่งพวกนี้ มันสะสมเยอะกว่าคนที่จ่ายค่าโฆษณาหรือแม้แต่เคยอาจจะเคยจ่ายค่าโฆษณาแล้วมันสะสมไว้มันทำให้ขึ้นหน้าแรกนะครับชื่อคำค้นหาตรงกับที่ลูกค้าค้นหาก็ถูกต้องด้วยก็ใช่ด้วยก็มีส่วนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ย ถ้าสินค้าคุณราคาไม่ได้หรือไม่มีจุดเด่นนะครับเช่นรีวิวเยอะยอดขายเยอะภาพสวยราคาถูกกว่ามันก็ยากนะครับที่มันจะเกิดกำไรคือมันขายได้แต่บางทีมันไปเฉลี่ยให้กับร้านที่อยู่ข้างๆนะครับอันนี้ก็ต้อง นะครับต้องเช็คดีๆเนาะการโฆษณาไม่ได้การันตียอดขายนะครับซึ่งถ้าวันนี้คุณทำ ad โฆษณาบน Lazada นะครับ ผมมี5ข้อ 5 ข้อนี้นะครับจำไว้เลยคือ ถ้าไม่ยิง ad ทุกวันอย่าเติมเงินแบบอัตโนมัติ อย่าเลือกสินค้าที่ไม่มียอดชมควรเลือกสินค้าที่มียอดขายหรือยอดเข้าชมสะสมเท่านั้นอย่าทำสินค้าที่รูปไม่สวยไม่แต่งรูปไม่มีความชัดเจนนะครับอย่าเลือกสินค้าที่รีวิวต่ำกว่า4ดาวนะครับไปทำโฆษณานะครับแล้วก็พยายามทดสอบก่อนว่าสินค้าที่เราทำ ad โฆษณาไปลูกค้าค้นหาตามชื่อสินค้าหรือว่าตามที่ Lazada ส่งให้มากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคำแนะนำกันละกันเนาะนะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ